เอาละครับ อีกไม่นานเกินรอ ประเทศไทยของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ภารกิจครั้งประวัติศาสตร์ นี่ไม่ใช่แค่การเลือกตั้งธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือปฏิบัติการที่จะชี้ชะตาอนาคตของประเทศไปอีกหลายสิบปีเลยทีเดียว และนี่คือคู่มือปฏิบัติการฉบับสมบูรณ์ที่จะนำทางพวกเราทุกคนไปสู่ภารกิจครั้งสำคัญนี้ด้วยกัน จำวันนี้ไว้ให้ดีครับ 8 กุมภาพันธ์ 2569 วันดีเดย์ วันที่เสียงของพวกเราทุกคนจะดังกึกก้องไปทั่วแผ่นดิน คำถามสำคัญก็คือ เมื่อวันนั้นมาถึง เราพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมที่จะเป็นผู้กำหนดอนาคตของชาติในภารกิจที่สำคัญที่สุดครั้งนี้แล้วหรือยัง ความพิเศษสุดๆ ของภารกิจครั้งนี้ก็คือ มันเป็นเหมือนภารกิจแบบ 2 in 1 เลยครับ คือในวันเดียวเนี่ย เราต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ถึง 2 เรื่องพร้อมกัน เรื่องแรกคือการเลือกรัฐบาลชุดใหม่ ผ่านการเลือกตั้งสส และอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการตัดสินใจอนาคตของกฎหมายสูงสุดของประเทศ ว่าเราจะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ผ่านการทำประชามตินั่นเองครับ เอาละครับ พอรู้เป้าหมายแล้วก็ต้องมาวางแผนยุทธศาสตร์กันหน่อย ในภารกิจนี้เนี่ยมีเส้นทางปฏิบัติการให้เราเลือกได้ 2 แบบนะครับ ซึ่งแต่ละคนสามารถเลือกได้เลยตามความสะดวกของตัวเอง เส้นทางแรกนะครับ เรียกว่าปฏิบัติการล่วงหน้า อันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่สะดวกไปในวันเลือกตั้งจริง ส่วนเส้นทางที่ 2 ก็คือปฏิบัติการวันจริง หรือ D-Day สำหรับคนที่พร้อมไปลงคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งตามทะเบียนบ้านของตัวเองเลยครับ ย้ำนะครับว่าต้องเลือกทางใดทางหนึ่งเท่านั้น แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม เพราะกำหนดการของสองเส้นทางนี้ไม่เหมือนกัน โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกเส้นทางแรกกันเลย ปฏิบัติการล่วงหน้าสำหรับทีมที่เลือกจะโหวตก่อนวันจริง หรืออยู่นอกเขตเลือกตั้งของตัวเอง มีข้อมูลสำคัญอะไรบ้างที่เราต้องรู้ เพื่อให้ภารกิจนี้สำเร็จไปด้วยดี มาดูกันครับ หัวใจของปฏิบัติการล่วงหน้าเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ที่เวลาครับ ต้องลงทะเบียนให้ทันตามกำหนดเป๊ะๆ เริ่มจากปลายปี 68 ต่อเนื่องถึงต้นปี 69 จะเป็นช่วงลงทะเบียนเลือกตั้งสสล่วงหน้าก่อน จากนั้นจะมีช่วงสั้นๆ แค่ไม่กี่วันในเดือนมกราคม ให้เราลงทะเบียนทำประชามตินอกเขตครับ พอจัดการเรื่องลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย ก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันปฏิบัติการจริง คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั่นเองครับ แล้วเรื่องลงทะเบียนก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะเขาทำให้มันง่ายมากๆ มีให้เลือกถึง 3 ช่องทางหลักๆ เลย ช่องทางแรกคือออนไลน์ สะดวกสุดๆ ผ่านแอป Smart Vote หรือเว็บไซต์กรมการปกครองก็ได้ หรือถ้าใครสะดวกไปยื่นด้วยตัวเอง ก็ไปได้เลยที่ที่ว่าการอำเภอหรือสถานทูต และสุดท้ายคือส่งทางไปรษณีย์ครับ อันนี้เขาจะยึดวันที่ประทับตราเป็นสำคัญ เลือกวิธีที่เหมาะกับเราที่สุดได้เลย เอาล่ะ พอลงทะเบียนเสร็จสรรพเรียบร้อย พอถึงวันปฏิบัติการ 1 กุมภาปุ๊บ พอเราเดินเข้าคูหาไป เราจะได้รับอาวุธสำคัญ 2 ชิ้นครับ ซึ่งก็คือบัตรเลือกตั้งจำนวน 2 ใบนั่นเอง ใบแรกนะครับคือบัตรสีเขียว ใบนี้เอาไว้เลือกคนครับ ก็คือเลือกสสแบบแบ่งเขต หรือสสเขตที่จะมาเป็นตัวแทนของเราในพื้นที่โดยตรงเลย เป็นเหมือนคนที่คอยดูแลปัญหาในบ้านเรา ผลักดันเรื่องต่างๆ ในเขตของเรานั่นเองครับ ส่วนบัตรใบที่ 2 จะเป็นบัตรสำหรับสสบัญชีรายชื่อ ซึ่งใบนี้เราใช้เลือกพรรคครับ คือการเลือกพรรคการเมืองที่เราชอบนโยบาย ภาพรวมของเขาที่เราอยากเห็นเขาเข้ามาบริหารประเทศ สรุปง่ายๆเลยสำหรับทีมเลือกตั้งล่วงหน้า บัตรสีเขียวเลือกคน ส่วนอีกใบหนึ่งเลือกพรรคครับ ผม เอาละครับ ทีนี้มาถึงเส้นทางปฏิบัติการที่ 2 วันตัดสิน หรือ D-Day วันที่ 8 กุมภาพันธ์ บอกเลยว่าวันนี้คือจุดไคลแม็กซ์ของภารกิจทั้งหมดครับ และนี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับคนที่ไปเลือกตั้งในวันจริง นั่นก็คือจำนวนบัตรเลือกตั้งที่เราจะได้รับจะมีทั้งหมด 3 ใบด้วยกัน ใช่แล้วครับ มากกว่าทีมที่ไปปฏิบัติการล่วงหน้าอยู่ 1 ใบ บัตรใบแรกเหมือนกันเลยครับ คือบัตรสีเขียวสำหรับเลือกสสแบบแบ่งเขต ก็คือเลือกคนที่เราเชื่อมั่นว่าจะมาเป็นปากเป็นเสียง ให้คนในพื้นที่ของเราได้อย่างแท้จริง ใบที่ 2 คือบัตรสีชมพูครับ ใบนี้สำหรับเลือกสสบัญชีรายชื่อ ซึ่งก็ทำหน้าที่เหมือนกันกับบัตรเลือกพรรคของทีมล่วงหน้านั่นแหละครับ คือการเลือกพรรคที่จะเข้ามาบริหารประเทศในภาพรวม และแล้วก็มาถึงบัตรใบที่ 3 บัตรใบพิเศษที่เป็นหัวใจสำคัญของภารกิจครั้งนี้เลยครับ นั่นก็คือบัตรสีเหลืองสำหรับการออกเสียงประชามติครับ ว่าเราจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา เอาละครับ ก่อนที่เราจะจบภารกิจการเตรียมความพร้อมในวันนี้ นี่คือบทสรุปข้อมูลสำคัญทั้งหมด หรือจะเรียกว่าเป็น Mission Checklist ก็ได้ เพื่อให้เรามั่นใจว่าพร้อมสุดๆสำหรับวันจริง ภารกิจที่ต้องจำนะครับ มี 4 ข้อง่ายๆเลย 1. ตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งของตัวเองให้เรียบร้อย 2. จำวันสำคัญต่างๆ ให้แม่นเลยนะครับ 3. อันนี้สำคัญมาก รู้จักบัตรทั้ง 3 ใบให้ดี เขียวเลือกคน ชมพูเลือกพรรค และเหลืองเลือกอนาคตของรัฐธรรมนูญ และข้อสุดท้าย เตรียมบัตรประชาชนตัวจริงไปด้วยนะครับ แค่นี้เอง ง่ายมากๆ ต้องจำไว้เสมอเลยนะคะว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย แต่อยู่ที่ปลายปากกาของพวกเราทุกคนในคูหาเลือกตั้งนั่นแหละครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเรานี่แหละ คือพลังในการกำหนดอนาคตที่แท้จริง และนี่คือทั้งหมดของคู่มือปฏิบัติการเลือกตั้ง 2569 ครับ อนาคตของประเทศอยู่ในมือของพวกเราทุกคน คำถามสุดท้ายก็คือ เราพร้อมที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จลุล่วงแล้วหรือยัง อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ
ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่พุทธศักราช 2569 กับแฟนๆ ช่องของเราทุกคนเลยนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่เราจะได้มาเริ่มต้นปีใหม่นี้ไปด้วยกันครับ และแน่นอนครับว่าในโอกาสพิเศษแบบนี้ ผมก็มีคำอวยพรดีๆนะครับ อยากจะมามอบให้เป็นของขวัญเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นปีใหม่ให้กับทุกคนครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2569 นี้นะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านรวมถึงครอบครัว ให้ประสบแต่ความสุขเกษมสำราญนะครับ สุขภาพพลานามัยนี้ขอให้แข็งแรงสมบูรณ์เลย ส่วนหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป และที่สำคัญที่สุดขอให้สำฤทธิ์ผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกๆประการเลยครับ ครับผมนั่นก็เป็นคำอวยพรจากใจจริงนะครับ แต่ว่านอกจากคำอวยพรแล้วเนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่เราอยากจะบอกกับทุกคนในวันนี้ นั่นก็คือคำขอบคุณครับ คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยนะครับ ผมอยากจะขอบคุณทุกๆ ท่านจากใจจริงเลยที่คอยติดตาม แล้วก็คอยให้กำลังใจช่อง Lawyer Thailand ของเรามาโดยตลอด ต้องบอกว่าการสนับสนุนของทุกคนเนี่ยมันคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ที่ทำให้เรามีวันนี้ทำให้เราเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ครับ เอาละครับ และหลังจากที่เราขอบคุณกันไปแล้ว ก็มาถึงเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้ แต่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันคือประกาศสำคัญเกี่ยวกับก้าวต่อไปของช่องเราครับ
มาถึงตรงนี้ หลาย ๆ คนก็คงจะเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วก้าวต่อไปของช่องเราของชุมชนเราเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
และคำตอบก็คือ วันนี้ครับ ช่อง Lawyer Thailand ของเราได้เปิดระบบสมาชิก หรือว่า Channel Membership อย่างเป็นทางการแล้วครับ ทีนี้พอเรามีระบบสมาชิกแล้ว มันคืออะไรแล้วมันทำงานยังไง ในบทต่อไปของเรา เราจะมาดูกันครับว่าระบบนี้มีรายละเอียดอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรพิเศษพิเศษรอทุกคนอยู่ครับ ง่ายๆเลยครับ ระบบสมาชิกเนี่ยเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่จะทำให้ทุกท่านสามารถสนับสนุนให้เราให้ทีมงาน Lawyer Thailand ได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ต่อไปได้สะดวกมากขึ้นนะครับ และแน่นอนว่าเมื่อทุกท่านสนับสนุนเราแล้ว เราก็ต้องมีอะไรตอบแทนกลับไป เราได้เตรียมสิทธิพิเศษในเรื่องกฎหมายแบบ Exclusive เลยนะครับ จัดไว้ให้สำหรับสมาชิกในแต่ละระดับโดยเฉพาะเลยครับ ก็สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากระบบสมาชิกใหม่ของช่องเราไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ และไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งจริง ๆ ขอบคุณจากใจจริงเลยที่ติดตาม และเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ